มารีวิว กาแฟนะคะ De'Longhi เครื่องทำกาแฟตัวใหม่นะคะ ตอนนี้เห่อนะคะ จะเล่าให้ฟังนะทุกคนว่า คือเห่อเครื่องทำกาแฟนะคะ คือ กินกาแฟตั้งแต่เช้า <laughs> กินกาแฟตั้งแต่เช้ายันเย็นนะทุกคน โอ้งึดมากเลยอะทุกคนคือแบบว่ามีความแบบ love มากค่ะ แบบเป็นคนที่แบบ เออ เป็นคนที่ love กาแฟมากนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แบบเป็นเครื่องที่แบบ มันเป็นเครื่องที่เราถูกใจนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ทุกคนไม่ใช่แบบอุ้ยเอามาอวดเอามาอ้างมันไม่ใช่นะคะ มันเป็น feel ที่แบบว่า รู้จักคน love กาแฟไหมทุกคนเออคน love กาแฟแล้วทีเนี้ย พอเครื่องเก่ามันตายเนาะทุกคนมันใช้มาแบบ มันใช้มานานมากคุ้มมากเลยนะทุกคน เออ เพื่อน เออ มันใช้มาแบบว่า คุ้มมากอ้ออันนี้เออเอออันนี้มันเป็นรอยค่ะ